Let's go. Let's go. Let's go. มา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  อืม อืม ลงไปเลย อ่า อ่า ลงไปเลยนะ ลงไปเลยนะใครทำกันลงไปเลยนะไม่ต้องมาขี่กับยายนะ โอเคไหม ใครพูดยากอ่ะ โอ้ยแม่นางข่อยตากผ้าซะได้แล้วยี่ตากข่อยต่อเลยแล้วล่ะ
มาปะ
ฮะ
มาป
ผม อ๋อผมปากกันเรื่อง
รู้จะจับ
เออโทรศัพท์ เดี๋ยวนะ ยายเอากล้องหน้าก่อน แป๊บหนึ่ง นี่มันจะได้ถ่ายอย่างนี้ นี่ไง นี่ไง ไปขับรถมือเดียวเหรอพี่น้อง เห็นไหมโอ้ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอตา อ้าว อ้าวโอ้ โหบันไดสวย เอา รับก่อนเดี๋ยวนะอ๋อถึงแล้วเหรอโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ต้องลงไม่ต้องลงมามายายพาไปต่อมาต่อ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  ว้า โอ้ยโอ้ยมันสิมันสิเละ มันสิเละมุกเจ้าว่าสิเละ อย่าจับนะลูกนะอย่าจับนะคะห้ามจับนะคะ โอเคโอเคโอเค ยายไปก่อนนะ อ่าโอเคไปแล้วนะไป มีใครไปกับยายไหม ไปยายจะพาไปเที่ยวนู้น อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยมาเลยมา อ๋ออันนี้ปิดเหรอ ระวังระวัง วางลงวางลงวางลง วางลงเลยวางลงเลย วางลง เอามาแม่ มา เร็วๆ ทำบันไดให้หนูอยู่นะ ตาทำบันไดให้อยู่นั่น มาเรื่อยๆยายไปก่อนเด้อบ๊ายบาย <laughs> เออรอกันโอ้รอกันเกือบไม่ถึงมาน้องเพชรมาน้องเพชรไม่ต้องไปผสมปูนมา เร็วๆๆไปแล้วนะ เอาไปขึ้นเลยค่ะ ไปขึ้นเลยค่ะเอาเข้าที่ประจำที่ตัวเองเลยค่ะ อ่ะที่ตรงไหนคะ เออเอานั่งข้างล่างเลยเอานั่งข้างล่างเลยนะคะ โอเค ว้า ไปแล้วค่ะ ปลอดภัยดีอยู่นะคะ แดง ตาเติมน้ำมันเท่าไหร่เนี่ย โอเคตาเติมน้ำมันให้แล้ว สนุกไหมคะ สนุก ยายสิพาลาเลาะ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  เลาะไปก็ไปจ้าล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 ามาเลาะไอ้ไอ้แน่ ดูก่อน เอาเอาเอาอิฐทำไว้เพื่อไม่ให้ดินมันพังนะคะ โอ้ไปหักหน่อไม้กันเนาะ แดงมาแดง แดงเร็ว บาย ตอนนี้อากาศดีมากเลย ยายก็จะพาหลานขี่รถนะคะ ขี่รถปรุนปรุน ปรุนปรุน ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง ขอระฆังข้าง ฟ้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี สอสิ่งที่ดัง ฮะ ไปไหน ตาสู้สู้ บอกตาก่อน ตาสู้สู้นะ